ค่ะปู่ค่ะกราบนมัสการค่ะปู่
อ้าวเจริญเปิด
มาแล้วมาแล้วพี่น้อง FC ผู้ใดรอค่อย แตกทั้งบนทั้งล่างเนาะปู่เนาะ
อืม
ทั้ง 98
ตอนนั้นมันโค้งอันโค้งมัน อัน ไอ้ได้ก็เลยตัดโค้งมัน สุดขัดเห็นไหมเขามันว่า
ชุดขัด ทั้งพี่กับมีที่ปู98 นะ
มันได้ซี่คลิปเลยมันเขา สุดเต็มมันเขาทั้งล่างทั้งบนเลย
โอ
ครับผม
้ ชุดเต็มแตกทั้งบนทั้งล่าง
อ่า
สุดเต็มมันได้ทั้ง 89ทั้ง46 มันเขาตัวกลับ
โอ้ ชุดเต็มเขาทั้งหมดทั้งรางที่ปู
แต่ว่า มันตรง เอาต้องวัดว่า
ต่องวดค่ะปู
เป็นไงล่ะปู
<laughs> เฮ็ดไป
เป็นจังไดครับทางคุณครับ
ฮะ
เป็นจังไดปูทางนั้น
ก็เป็นอะไรแล้วมันเงียบเนี่ยมันพอมันสองหมดเลยไปมากมากคักเลย
อืม
มันก็จะมาหมดทุกคนเลยไปตั้งแต่เมื่อวาน
อื
<laughs> โอ้
ม FC ส่งมาบ่ล่ะปู
จักมันได้บ่ได้ผู้ลางคนก็บ่ได้เพราะว่ามันคนมันเหล็กมันเป็นตกกันแม่นบ่ไอ้
ครับผม
มันก็จะมาทั้งกันผู้ใดทุกคนก็ได้
อื ม
ก็ได้อยู่หรอกได้ทุกคนอยู่
ครับผม อืม
มันยัง พอไปได้อยู่หรอกมันยังบ่ปานใด
อ่า
อันน้องปูนั่นบ่ได้
มันบ่กามเนาะปูเนาะบ่กาม
เออ
89ก็เห็นตต้องว่าปูนะปูเอ้ยตรงๆ89ก็ขีดเส้นใต้ไว้เด้ปู
เออเพิ่นก็เขียนให้เนาะ
อืม
ขีดเส้นใต้ไว้ เนาะ แต่งวดนี้ มีมากแล้วเนาะปูเนาะ
ได้แล้วนี่ต้องวัดนี่
อืม พร้อมสิแตกคือกันแมันว่าปูสุดนี้ก็ได้
นะ
พร้อมแตกคือกันแมันบ่ครับ
เออ
เอาพี่น้องเลยเอาปู่ขุนครับผมเนาะ
อ่า
ปู่ขุน
อืม
เนาะ
แต่ว่าช่องเพิ่นว่าตาขุนเด้อพี่น้องเด้อ
ช่อง ตาขุน
อืม
ปู่ขุน เอาเดี๋ยวแต่พ่อแม่พี่น้องสะดวกครับผมเนาะ
แตกทั้งบนทั้งล่าง
เจ้ามือสืบวุ่นแล้ว
ที่สองครับ
เออจะมือกันซับซ้อน
เจ้า
พระเลือดแนล
อะไรก็ปู
ที่ต้องไม่วัดครับคุณพระรวย
ตาขุนพารวย
อืม
เอาพี่น้องเอ้ยแตกมาหลายงวดแล้วทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ
อยู่ยากแล้วว่าสั่น
ดูอยากสืบกันวุ่น
สืบวุ่นแล้ว
แต่ซื้อกันวุ่นแล้วนะปัว
เจ้ามือก็สืบวุ่นหาเลยหาหมองพิกัดอยู่แล้วอย่างนี้เป็นเลยที่แม่นคักแม่นแน่แท้ว่าสั่น เอาสำหรับงวดนี้มีจังไหนปูแน่ เน้นตัวไหนปู
เอาสิเอาต้องวัดเรียกว่า
ครับผมตองวดครับผมงวดวันที่ 1 เนาะ
เอาต้องวัดเนี่ยแล้ววันที่หนึ่ง
ครับผม
ธันวาเนาะ
1 ธันวาครับ
ต้องวัดเอา เตรียมปากกาเลย
เอาพี่น้อง
คือเสียงเบาใช่ไหมปูมือนี่ค่ะปู
เราหมดบ่มีเด็กเคียงเลยตั้งแล้วไปจับเลย
จับเลยป่ะปู
ห
จับเลย
เอามีแต่โตสิออกเลย
เอาตัวออกไปเลยเพราะต้องตั้งเคียงตั้งรักแล้วเลย
ครับผม
0 0 2
02
โอ้
หมุนหวยแล้ว
0 4
04
04ตัวคนอันคักๆเนี่ยเอาคือเก่ามันว่าคือเก่าไหม
อืม
04 05
อ้าว ศูนย์สิขึ้น10บ่ปูงวดนี้
0นี่คือเก่าแหละ
อืม
งวดนี้แห่งมันใจก็เก่าคนละ
โอ้
เฮ้อ
05
อืม
05มันเป็นตัวเด่นเลยเนี่ยศูนย์หมด
ศูนย์เด่น
อืม
ตัวเดียวมันเป็นตัวตามเขาตัวนี้มันเป็นเด่น
ครับผม
05 เขียนยังเขียนแล้วมันว่า
อืม
จ้าปู
ครับผม
96
96
70
70
74
74
75
75
73
73
วันนี้ปล่อยสามตัวไปนำเลยเนาะเอา
โอ้
เอาครับผม เดี๋ยวจะปูสะดวกครับ
จัดเลยตะกี้ มันละลาว่ายังจัดไปก่อน
อ่า
แต่ว่าอย่าหลงกันเท่านั้นล่ะเพราะว่ามัน ถ้าเก่าขันปล่อยก่อนนั่นสิ
อืม
มันคนเริ่มเหมือนนะ
ลืมเนาะปูเนาะ
อ่าเพราะ
ค่อยเดี๋ยวค่อยย้ำอีกก็ได้
คือจังอันเที่ยวอัน08 07นั่นแม่ปล่อยไว้ยังสิแล้วมันคนเริ่มได้ว่าเนี่ยมันออกอีหลีตัวนั้นน่ะ
ครับผม
ไปก็เอาเริ่มก็เริ่มตลอดเนาะแม่นว่าขันคนบ่จำก็เริ่มแม่นว่า
เอา เดี๋ยวจะดวง
แล้วแต่ดวงไผดวงมันดอกกัน
วาสนาเพิ่นแล้วปู ครับ
เอาสามตัว0 0 7 4
074
074พี่น้อง
0 7 5
075
เอาเลขวิ่ง
ครับผม
เลขวิ่งกะ 7 0รูดเลย 7 0เมื่อตัดว่าบนบางเราเอาน้ำกันไปก่อน
โอ้ มีเจ็ดมีศูนย์นะปูเนาะ
อืม
7 0รูดเลย
อืม
มันสิมาอีกปู
รูดไปเลยเพราะฉะนั้นตัดบนตัดล่างตัดจอดทั้งที่ตัดให้เลียดตัวเดียว
อืม ครับ
บนอยู่บนอยู่ล่างอยู่บนตัวหนึ่งอยู่ล่างตัวหนึ่งนี่ตัดคู่ไปสักก่อน
อื
ครับผม
ม
7 กับ 0นั่นละรูดเลยตัวนี้จัดหนักเลยนะกันเสี้ยนวิ่งทั้งหลาย
อื ม ครับผม
0 กับ 7
โอ
จัดบน้ล่างหนักๆเลย
โอ้นักนัก
มาอีกแล้วนะปูตาต่อเก้านะปู
<laughs> เออ อืม
มันเขาว่าหมุนไปทางไหนนะปูเนาะเขาหมุน
หาลอตเตอรี่ให้มันท่านเด้อเลขสามตัวนี่จับหกประตูไปเลย
ตัวใดล่ะปูอัน
ผู้หาลอตเตอรี่
074นี่บ่
074นี่แหละ074กับ075นี่แหละให้ท่านเตรียมผู้หาให้ได้เลย
หาให้ได้
วันนี้กลมเรียน
กลมเด่น
สองตัว
ครับ
02
02
02
ตัวเด่นครับ
74กลมสองกลม
โอ้กลมสองกลม74
อืม อืม
ชุดนั้นก็สำรองมัดเป็นตัวร่องเห็นว่าแต่มันก็ได้
ครับผม
บ่เป็นตัวกันเป็นตัวร่องเลยแต่ว่าลามากจากไอ้มันสิตัวไหนมันสิอยู่ตัวไหนมันสิไปเนื้อมัน รุ่นมาบัดเลาะโค้งพนังมันสิอยู่ตัวไหนกับบ่ทันจักบ่ทันรับประกันแม่นว่า
ครับผม
เพราะว่าเบิ่งมันบ่ทันเบิ่งหลายๆสูตรก็มาหากันมันสิยังตัวใดตัวใดนะ
โอ
อันนี้มันปล่อย
้
รอบแรกเลยนะ
ต่องวดต่องวดเนาะปูเนาะ
ปล่อยตัวงวดแต่ว่าหลามาหาเตียว่าเอาหลามาคือว่ายังมันเรื่องเสียมันกะเอาออกไปเอาให้เบิ่งก็ว่าให้
อืม
จำไว้ไหม
ครับผม
ว่ามันถิ่มมานี่
อ
ครับ
ืม
กับประเด็นกับมีจังซี่ละ
สอบเบิ่งสะก่อน
คือว่านี่ละ ซ้ำนี่ละ
ครับผม อืม
02 04 05 96 70 74 75 73เนาะปูจับคู่
แมน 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 แมนแมน
โอ้ มักสามตัวกับปล่อยมาเรียบร้อยแล้ววงกลม
อืม
มันสามตัวก็ปล่อยให้แล้ว
02 กับ 74 เอา
ซ้ำนี่ละ
จ้าปูจ้า
ครับผม
เอาครบแล้วเนาะพี่น้อง FC เนาะค่ะปูค่ะ
ครบแล้ว
อีหยังฝากอีกว่าละปู
ชุดเต็มก็ว่าฝากยังเราว่าให้เบิ่งดีๆชุดเต็มมันจังว่ากันมัน
อืม
คันมันเอาชุดเต็มนี่ตั้งตัวมาตั้งเอาอีกก็ได้เอาชุดต้องวัดไปก่อนชุดเต็มมันยืนตัวอยู่แล้วนะชุดเต็มชุดใหญ่
ครับผม
โอ้โอ้เดี๋ยวค่อยเอา
อืม
เอาชุดไปก่อนชุดเต็มยังว่าเบิ่งกันที่หลัง
ชุดเต็มเนาะปูเนาะ ค่ะปูค่ะ ตามนั่นเนาะค่ะปูสาธุค่ะปู
จ้า ตามนี้ละเอา
จ้าปูจ้า
ครับผม
เอามาแล้วพี่น้อง FC
ครับ เอาจะให้ไปตั้งรอเบิ่งตัวเลขนำกันครับ
เอามือ เอามืดว่าพี่น้องเอา แคปภาพแคปภาพนี่แหละทั้งหมดทั้งมวลนะคะ แตกทั้งบนแตกทั้งล่างค่ะงวดที่แล้ว98ก็แตกเนาะค่ะเนาะสำหรับ ตาขุนหรือว่าปู่ขุนผ้ารวยพี่น้อง FC นะคะ เอา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามใส่กระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเด้อสาวเจี๊ยบพาเฮงนะคะ ให้เฮงน้ำกัน ขอบคุณหลายๆสำหรับแนวทางนะคะ จากปูเพิ่นให้มาแล้ววงกลม02เด่นเด่น เก่งเก่ง02 04ผู้ใดอยากได้ชุด3ตัวให้มา2หาง074กับ075ก่อนเกี่ยงก่อนอันเด้อพี่น้อง FC เด้อ พิจารณาดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ตาคุณหรือว่าปู่คุณนี่กับ ผู้เดียวกันค่ะกับปูสั่งด้วยเด้อพี่น้อง FC เด้อ ใส่ซื้อนี่นะพี่น้อง FC เนาะ เอาแคปภาพแคปภาพนะคะท้ายคลิปแล้ว เดี๋ยวสิว่าบ่เห็นเดี๋ยวสิว่าพลาดเดี๋ยวสำหรับฉบับเต็มเดี๋ยว ค่อยเบิ่งนำกันสำหรับแนวทางของ ปู่ขุนหรือว่าตาขุน เอาแคปภาพแคปภาพนะคะ เฮงเฮงเฮงเป็นแนวทางวันที่1 ธันวาคม 2565 ค่ะ นะคะ เฮงเฮงเฮงปังปังปังค่ะ สวัสดีค่ะ